หนูมาดูคลิปนี้หน่อยครับ
ค่ะ
ก็เอาขนมปังมา2แผ่น แล้วก็เอาแก้วมาครอบตัดออก2 แผ่นนะ
ค่ะ ตัดให้กลม
แล้วอีแผ่น ตัดให้กลม แล้วอีแผ่นที่3ก็เอามาลอง turn กัน
ลอง turn ใส่มายองเนสเหรอพี่
ครับ ใส่มายองเนส
แล้วก็โปะโปะกันเหรอคะ
โปะ turn กันแล้วเอาแฮมวาง เสร็จแล้วก็ตอกไข่ใส่
ใส่ชีสใส่ข้าวโพด
ใส่ข้าวโพดใส่ข้าวโพดใส่ชีสแล้วก็ตอกไข่ใส่
ค่ะ
น่ากินไหม
ค่ะ
อาหารฝรั่งเลยนะเนี่ย
ค่ะ เราเอาไปอบเนาะ
<laughs> เราไปอบมาลองทำกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาขนมปังมากดก่อน 2แผ่น
กด 2 แผ่นนะคะ
กดกลางออกนี้เลยเนาะ
แล้วหนูหยอดมายองเนสรอ
ได้
อันนี้ก็ใส่มายองเนสรอเลยนะคะ ฐานล่าง แบบนี้นะคะ เท่ากันนะคะ
ได้เลยนะครับ
ได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็
ทามายองเนสแล้ว
ใช่ค่ะ ใส่มายองเนสแล้วข้างล่างแล้วก็ใส่อย่างนี้
เทิร์น
เทิร์นกันมุมนี้นะคะ
อันนี้มุมนี้
แล้วก็เอาเบคอนนะคะ มาใส่ตรงกลางแบบนี้นะคะ
ครับเบคอนใส่กลาง
ค่ะคอนใส่ตรงกลางแบบนี้เลยเบคอนเรามันจะสั้นไปนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ
แล้วก็ขวาง ไม่เป็นไรหรอกก็มันสั้นไปแล้วแค่พอดีนะ
เหรอคะ
ถ้ามันเลยมันก็จะลงมาข้างล่างอีก
ค่ะ แล้วเราก็ใส่ข้าวโพดนะคะ
ครับ
ข้าวโพดตรงนี้เลย
ก็พอต้มแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ชีสขูดนะคะ
ครับ ครับ
ตามใจชอบเลย
ครับชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยเอาละเดี๋ยวจะไข่จะฟางไม่หมดเนาะหนูเนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอกไข่ใส่
เอาแต่ไข่แดงใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ใส่เลย
ใส่ไข่แบบนี้นะคะแบบนี้เลยสวยงามแล้วเราก็เอาไปอบนะคะ
ครับ โอ้ ครับ ฮะไม่ต้องใส่จานอะไรหรอกเนาะ
ได้เลยค่ะ ใส่ตะแกรงค่ะพี่
ใส่ตะแกรงได้เลย
ใส่ตะแกรงแบบนี้เลย
ครับอบก็แล้วแต่เรานะครับอบประมาณสัก เดี๋ยวผมจะอบสัก
15 นาที
10 นาทีก่อนนะครับ
10 นาที
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Win Win Channel กันเยอะนะครับตอนนี้
ค่ะ
500,000 follow แล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็กดให้ถึงล้านเร็วๆนะครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
สุกแล้ว
ค่ะ
ลองว่าเขาของเขาไม่ค่อยสุกมากไข่นี้จะเป็นเยิ้มๆ
อ๋อ ค่ะ
ครับลองดูเนาะมานี่ไงครับ
เอานี้ตักก็ได้นะ
อันนี้ตักก็ได้
นี่เราทำไมไม่ซื้อถุงมือ
ไม่ซื้อครับ
นี่
รอสปอนเซอร์
ค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยซอสดีกว่าพี่ หนูว่านะ
ไง อันนี้มันอะไรเนี่ยขาวๆ
อันนี้มายองเนสกับซอสนะคะ เราจะโรย มายองเนสกับซอส
โรยเพื่อความสวยงามแล้วก็รสชาติที่จะอร่อยมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เนาะ อ้าว
ปิ้ง
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น
มันก็จะเป็น
นี่ไงนี่ไง
ลาวาใช่ไหมพี่
เป็นลาวาใช่
อย่างนี้นะคะ
จุดขายของเขาอยู่ตรงนี้เลยนี่
มา มันก็จะไหลเยิ้มๆเยิ้มๆหน่อยนะคะ
ใช่ครับมา เชียร์
เชียด มีข้าวโพดด้วยนะพี่
เหมือนเบรคฟาสต์เช้าเลยที่เรากินกันอะ
ค่ะ
อาหารเช้าของฝรั่งหอมเนย
ค่ะ
อร่อยอะอร่อยอีกแล้วคุณผู้ชมจริงๆครับ
มาทำกันดูนะคะ
เนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ